รับการอบรมหรือเมื่อมาร่วมกิจกรรมตั้งแต่การทำ เอ็ม โอ ยู นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าตนเองได้ค้นพบแนวทางที่จะปฏิบัติตนเอง แล้วก็นำไปใช้กับเพื่อนร่วมงานนะคะ หลังจากที่ เอ็ม โอ ยู ไปวันนั้นนะคะ ก็ไปทดลองวันแรกเลยนะคะ ในการประชุมครูนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ก็เพื่อนๆครูก็อาจจะงงบ้างนะคะ เพราะว่าที่มาอบรมก็จะมีคุณครูสุริยากับคุณครูอีกท่านหนึ่งที่พอจะทราบนะคะ วันนั้นก็ก่อนประชุมก็ฝึกลมหายใจกันนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศเรียกจุดดึงดูดความสนใจในการประชุมได้ดีขึ้นนะคะ ง่ายขึ้นนะคะ แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ดิฉันก็ได้ไปทำหน้าที่ส่วนตนนะคะ ไปรับการสอบสรรหาคัดเลือกนะคะ คณะกรรมการเขาก็แจกกระดาษเป็นธรรมชาติในโรงเรียน กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นสภาพจริงนะคะ เด็กๆมีสมาธิมากขึ้น ตรงนั้นก็ต้องยกผลว่าคุณครูที่เราเข้ารับการอบรมนำไปใช้ในห้องเรียน
คือ พี ดี ซี เอ ธรรมดาบวกด้วย L และก็ I นะครับทุกท่านคงทราบแล้วว่า พี ดี ซี เอ ก็คืออะไรนะครับวงจรคุณภาพคือก็คือการวางแผนการทำตามแผนการประเมินและก็การพัฒนาปรับปรุงที่เราเพิ่มขึ้นมา แอล ไอ ก็คือตัว L ก็คือ learning คือมีการเรียนรู้ร่วมกันตลอดเวลาหรือที่เราเรียกว่า พี แอล ซี นั่นเอง I ก็คือการบูรณาการ integrate นะครับวันนั้นในส่วนของที่โครงการที่เขาดำเนินการมาประสบผลสำเร็จนั้นสำหรับ เอ็ม ไอ เอส ของเราขณะนี้กำลังปรับข้อกำหนดนะครับใหม่ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนให้มากที่สุดนะครับแต่ตัวที่ผมนำเสนอท่านนี้มันเป็นเครื่องมือของโครงการ เอ็ม ไอ โอ นะครับก็คือตัวที่เขาเป็นสถานประกอบการแต่ผมจะนำ PowerPoint นี้มาอธิบายเพื่อท่านให้ให้ให้ท่านได้เห็นภาพนะครับแต่ว่าข้อความหลายส่วนก็ถูกปรับปรุงไปแล้วนะครับซึ่งตัวที่เขาปรับปรุงไปแล้วนั้นก็คิดว่าภายในเร็วๆนี้ก็จะออกมาสู่สู่การบริหารหรือการดำเนินการของพวกเรานะครับผมขอ เรียนอย่างนี้นะครับว่าเครื่องมือเครื่องมือในการบริหารตัวนี้นะครับ ที่เราเรียกว่า Macro Flow Chart เนี่ย มันจะประกอบไปด้วยระบบสอง สองลักษณะ นะครับ ลักษณะที่หนึ่งเราเรียกว่าระบบหลัก นะครับ ระบบหลักคือระบบที่ขับเคลื่อนโดยตรง สู่ตัวบุคลากรโดยตรงนะครับ ขอย้ำนิดนึงนะครับ โครงการนี้เน้นที่ เน้นเน้นที่ อะไรครับนะครับ เพราะนั้น ตัวนักเรียนก็คือเป็นผลพลอยได้นะครับ ตัวที่เน้นเน้นจริงๆก็คือเน้นที่บุคลากรในโรงเรียนเป็นหลัก ทุกทุกภาคส่วนนะครับ ไม่เฉพาะผู้บริหาร ไม่เฉพาะคุณครูทุกทุกภาคส่วนด้วย ระบบหลักมีอยู่สามระบบนะครับ หนึ่งเขาเรียกว่าระบบที่เรียกว่าสติในงาน สองสติในทีม สามสติในการขับเคลื่อนภารกิจองค์กร ถ้าเรานึกภาพสามเหลี่ยมออก ตัวนี้ก็คือสามเหลี่ยมที่เป็นตน นะฮะ ตัวนี้คือ สามเหลี่ยมที่เป็น ซ้ายมือทีมการสื่อสาร และก็อันนี้ก็คือมุมล่างขวามือนะครับ ก็คือภารกิจองค์กร สามส่วนนี้เราเรียกว่าระบบหลัก เป็นตัวที่จะต้องขับเคลื่อน โดยมีระบบสี่ระบบนี้สนับสนุน ถ้าขาดสี่ระบบนี้ ระบบนี้ก็มีปัญหา นะครับ ระบบสี่ระบบสนับสนุนมีระบบอะไรบ้างนะครับ ก็คือระบบการนำ ก็คือท่านผู้บริหารและทีมนั่นเองนะครับ มีวิธีนำยังไง สอง ระบบแผนก็คือจะต้องมีการวางแผน นะครับ วางแผนหรือปรับแผนหรือ หรือเอาไปสอดแทรกเข้าในแผนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนกลยุทธ์หรือแผนปฏิบัติการก็แล้วแต่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนที่นี่นะครับ ท่านก็ได้ นำโครงการนี้ไปจัดทำเป็นโครงการนะครับ อยู่ในแผนปฏิบัติการของท่านนะครับ มีงบประมาณอะไรสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ ระบบการบริหารก็หมายถึงการบริหาร สี่ เอ็ม นั่นเอง คนเงินของนะครับ ตอนนี้การบริหารจะต้องมีกระบวนการบริหาร และก็สุดท้ายก็คือระบบพัฒนาบุคลากร นั่นก็หมายความว่าบุคลากรจะได้รับการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ได้ก็ตามนะครับ ก็จะมีถูกพัฒนาอย่างเป็นระบบนะครับ สอดคล้องกัน ก็ถือว่าโรงเรียนแห่งนั้นประสบผลสำเร็จนะครับ หรือร้อยละขององค์กรที่นำสติไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างโรงเรียนเรามีสิบห้าคน มีคนไปปฏิบัติที่บ้านได้จริงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ถ้าไปปฏิบัติได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของทีมก็จะมีตัวชี้วัดคือสัดส่วนของทีมหน่วยงานย่อยที่มีการใช้สติในการสื่อสาร นะของเราก็อาจจะ ถ้าถ้าเป็นโรงเรียนเล็กก็อาจจะเป็นระดับชั้นสายชั้นอะไรแบบนี้นะครับ มีการใช้สติในการสื่อสารหรือทีม
เมื่อสักครู่นี้เป็นรูปแบบการทำแผนงานโครงการ นะครับแผนงานโครงการเพียงแต่เพียงแต่ หัวข้อ มันไม่ได้ชื่อเหมือนกับแผนงานโครงการประจำที่เราทำ นะครับแต่เนื้อหา มันเทียบเคียงกัน ถ้าหากว่าโรงเรียนจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรม แล้วนำไปใช้ในระบบการบริหารนำไปใช้ในสิ่งต่างๆที่เกิดกับครูหรือผู้บริหารเอง จะต้องเอาบรรจุเข้าไปในแผน ซึ่งแผนบางเรียนทำไปเสร็จแล้วตอนนี้ แต่เราสามารถเพิ่มแผนได้ นะครับเพิ่มแผนเข้าไปจะชื่อโครงการ จะชื่อโครงการพัฒนาบุคลากรก็ได้หรือจะเอาคุณธรรมสำหรับบุคลากรก็ได้แต่เนื้อหากิจกรรมเป็นรูปแบบกิจกรรมดังนี้หนึ่ง สอง สามที่ท่านชัยรัตน์นำเสนอเมื่อสักครู่นะครับมันจะสามารถและขั้นตอน เวลาเราทำเรารวบรวมข้อมูลสารสนเทศนั่นหมายความว่าเรานำเอากิจกรรมโครงการนั้นมาทำแล้วก็มีการประเมิน มีการรายงานโครงการอย่างน้อยๆก็ พี ดี ซี เอ มันจะเห็นรูปแบบนี่คือข้อมูลสารสนเทศเหมือนกับท่านชัยรัตน์บอกว่าไม่ใช่เพิ่มงานใหม่ แต่เป็นงานหน้าที่ของผู้บริหารและครอบครูที่ต้องทำอยู่แล้วเพื่อนำให้องค์กรนั้นไปมีความสุขหลายๆโรงเรียน อาจจะมองยังไม่ชัด นะครับเมื่อไม่ชัดอบรมทำไมอันนี้คือสะท้อนที่ได้ยินมา เอาภาระมาทำไมเมื่อท่านชัยรัตน์เล่าเมื่อสักครู่ว่าเป็นภาระเพิ่มภาระจริงๆแล้วตัวนี้ผมบอกยืนยันเลยว่าไม่ใช่ภาระ เป็นทางที่ช่วยให้ผู้บริหารบริหารงานให้ราบรื่น ที่สุด ถ้าคนเข้าใจองค์กร เข้าใจหน้าที่ มันจะมีใครที่ทำฝืนหน้าที่ ตอนนี้มีบางโรงเรียนทำฝืนหน้าที่ฝืนขัดระเบียบวินัยจะตามมากับตัวเองภัยจะเกิดขึ้นภัยจะเกิดขึ้นกับผู้บริหารด้วยที่ที่พูดอย่างนี้จะไม่เอ่ยแต่ถ้าหากทำแบบนี้แล้วมันจะเห็นแล้วผู้บริหารเองสามารถ ที่จะเอาเรื่องนี้ไปรายงานเป็นโครงการรายงานการประเมินโครงการ เพราะเรา checklist ตลอด ว่าผลทำตอนนี้เป็นอย่างนี้และผลที่ได้เป็นยังไงมันขยับมาด้วย องค์กรมีความสุข มีความสุข ทำงานประสบความสำเร็จมันจะเชื่อมโยงไปโครงการอีกหลายๆโครงการในโรงเรียนที่ทำเพราะทำอย่างมีสติทำอย่างทุ่มเท